สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เมื่อสักครู่นี้กี้ไปยืนอยู่ตรงไหนหรือว่าโน้นตรงโน้นตรงโน้น นะอดใจไม่ไหวต้องข้ามเรือสักหนึ่งรอบ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังพายเรือข้ามไปที่วัดมณฑปแต่กี้จะไม่ได้พาทุกคนไปวัดมณฑปหรอกนะ มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งไงมาแล้วก็ต้องนั่งเรือไงเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราจะนั่งเรือข้ามออกรอบเกาะไปตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคิดว่าถ้านั่งไปคนเดียวมันก็คงจะดูแบบ เปล่าเปลี่ยวเกินไปกี้รอเพื่อนก่อน แล้วเดี๋ยวจะพานั่งเรือใหญ่ไปนั่งรอบนะคะ แต่ตอนนี้เราพายเรือ คุณป้าพายอยู่ท่านี้นะคะ ก็พายรับส่งคนจากท่าวังจันทร์ไปที่ท่าวัดมณฑป เนี่ยค่ะ อันนี้คือเกาะลอย ทุกคนดูน้ำ นี่แต่ขอบอกว่ามันไม่แรงเท่าที่เราไปตรงหน้าวัดพนัญเชิง แล้วก็ไม่แรงตรงแถวแถวไม่แรงเท่าตรงแถวแถวบริเวณหลังวังหลวงอะค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ตรงท่าเสด็จหรือว่าวัดเชิงท่า คือ กี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเลยจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ ไปตรงบริเวณสามแง่งอะที่เราไปยืนดูตรงทางที่คลองคูขื่อหน้ามันอ้อมมาตรงนี้ใช่ปะแล้วป่าสักฝั่งตะวันออกมันอ้อมไปทางนู้นใช่ปะตรงนั้นน่ะน้ำมันก็ยังแรงอยู่นะคะ ป่าสักอะแต่พอมาถึงคลองคูขื่อหน้าตรงเนี้ยเหมือนน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นแรงอีกทีตรงนู้นค่ะทุกคนนู่นทุกคนเห็นไหม ตรงจุดบรรจบ ทุกคนเห็นสะพานเหล็กอันนั้นบ้างที่กี้บอกเมื่อสักครู่เนี้ยไอ้สะพานเหล็กอันเนี้ยทุกคนเห็นปะถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปอ่ะมันจะไปคลองบางขวด ที่เราไปวัดสามวิหารกันมาเมื่อ2 วันที่แล้วจำได้ไหมคะ แล้วถ้าเกิดเราเลี้ยวข้าม เกาะเมืองไปใช่ไหมคะ มันก็คือในส่วนของคลองเมือง คือ ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าคลองเมืองนะ คนอยุธยารุ่นเก่าๆเขาก็เรียกว่าคลองเมือง แต่ถ้าเกิดเราไปตรงแถวๆหลังวังจันทร์หลังวังหลวง ตรงท่าเสด็จ ทำไมเขาเรียกตรงนั้นว่าแม่น้ำลพบุรีกี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ ทั้งๆที่จริงๆลพบุรีอ่ะอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันจะต้องอ้อมนี่ขึ้นไปนะคะ อ้อมนี่นู่นมันจะไปนู่นเราจะไม่มีทางเห็นแม่น้ำลพบุรีแน่ๆนะคะ ก็เป็นการบ้านนะคะ ดูดิน้ำเอ้ยแต่จะว่าน้ำไม่แรงก็แรงเหมือนกันนะคะดูดิเพราะว่ามันคือคุณป้าพายทวนน้ำใช่ป่ะเนี่ยมันแทบจะไม่ขยับเลย โอ้ ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะคะ คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าคลองคูขื่อหน้าเนี่ยนะคะ ขุดขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระองค์ก็คงจะมองการไกลนะคะ อย่างที่บอกว่า เกาะกรุงศรีเราเนี่ยทางด้านฝั่งทิศเหนือเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะเปราะบางมาก คุณป้าเลี้ยวกลับเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> เลี้ยวกลับ เมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อพูดถึงว่าเมื่อกี้ถ้า สมเด็จพระมหาธรรมราชาเนี่ยท่านทรงมองการไกลแหละนะคะว่าเนื่องจากบริเวณจุดนี้นะคะเราไม่มีแม่น้ำที่มันเป็นตัวแบ่งคือเป็นตัวทำเป็นตัวชะลอทัพของทางฝั่งข้าศึกและที่สำคัญคือบริเวณวัดมณฑปแห่งนี้นะคะทุกคนมันกลายเป็นค่ายของข้าศึกไปด้วยนะคะตอนช่วงที่เราโดนล้อมหนักๆค่ายมีทั้งหมดรอบกรุงศรีอยุธยานะคะมีทั้งหมด27ค่ายพม่าล้อมเราได้เกือบหมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงก่อนล่วงหน้าหลังจากที่มีการขุดคลองขุดตรงป้อมมหาชัยแล้วใช่ไหมคะที่ มังมหานรธาวางแผนขุดกำแพงของกรุงศรีแล้วเนี่ย ช่วงก่อนหน้านั้นสักประมาณ พระเจ้าตากไปแล้วนะคะพระเจ้าตากท่านไปจากค่ายวัดพิชัยแล้วด้วยนะคะตอนนั้นก็เท่ากับเป็นการล้อมปีกกาของทางพม่าเนี่ยคือเขาล้อมเราได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าพระเจ้าตากท่านไปแล้วนั่นหมายความว่าเขาล้อมเราได้หมดเลยนะคะทุกคน นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งว่า นั่นแหละ เราก็เลยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาไป อย่างที่เรารู้กันตามพระราชพงศาวดารตามประวัติศาสตร์ต่างๆที่เราเรียนรู้กันมานั่นแหละนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นน้ำนิ่งๆแบบนี้ทำให้กี้นึกถึงคำสุภาษิตสมัยก่อนนะคะที่เขาบอกว่าอะไรนะน้ำนิ่งไหลลึกอันนี้ของจริงนะคะทุกคนทุกคนเห็นมันนิ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่นิ่งนะ คือตรงนี้ถ้าให้ว่ายข้ามอ่ะกี้ก็คงว่ายไม่ไหวเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ช่วงน้ำหลากนะคะทุกคนกรุงศรีอยุธยาน้ำหลากเนี่ยให้กี้ว่ายตรงไหนกี้ก็ว่ายไม่ได้สักที่แหละ <laughs> น้ำมันแรงมากอ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกัน นะคะสำหรับใครที่จะมานั่งเรือนะคะก็ติดต่อเนี่ยพี่ๆเขานั่งกันอยู่ตรงศาลานั่นนะคะ ราคาก็คุยกันเองนะคะกี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาคือเราแค่อยากจะแนะนำว่าใครมาอยุธยาเนี่ยเรามี activity ให้ทำมากมายก่ายกองนะคะแล้วแต่คุณจะสืบกันละกันว่าคุณจะไปนั่งท่าไหนยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนไป กลับบ้านกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราเจอกันในตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เรามีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยนะคะคือกี้ก็อยากจะให้มาดูต้นทางน้ำนิดนึงนะคะทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้เป็นเจ้าพระยาเป็นป่าสักทางด้านฝั่งตะวันออกของเกาะเมืองเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าย้อนดูไปนะคะเมื่อกี้ถ้าดูต่อเนื่องกันอ่ะที่พาทุกคนไปอยู่ตรงฝั่งด้านตะวันออกก็จริงหน้าวังจันทรเกษมตรงบริเวณคลองคูขื่อหน้าแต่ตรงนี้มันเป็นตรงสะพานเสด็จทุกคนดูดิ นี่ในสะพานเสด็จนะคะแล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยตรงนี้เป็นวัดสุวรรณดารารามเราเคยมาที่นี่กันแล้วนะคะทุกคนคะเรือกำลังมาเลยทุกคนจำได้ว่าวันนั้นที่เราไปที่หน้าวัดพนัญเชิงอ่ะที่กี้บอกว่าน้ำตรงนั้นมันแรงมากอ่ะเขาต้องใช้เรือน่ะ3 ลำอันนี้แค่3นะวันนั้น4 3 ลำนะคะเพื่อลากจูงไอเรือที่มันเป็นเรือเหล็กอันนี้ที่มันบรรทุกของเนี่ยทุกคนเห็นว่าเนี่ย เห็นว่า เพื่อที่จะลากเรือเนี่ยย้อนแบบเขาเรียกว่าทวนน้ำขึ้นไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณป้าเนี่ยเขาพายเรือพากี้ข้ามไปตรงคลองคูขื่อหน้าไปตรงเกาะลอยเนี่ยคือพายเรือเนี่ยตรงบริเวณตรงแถวคลองคูขื่อหน้าเนี่ยกี้ว่าน้ำมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกแต่เราได้ไปเห็นว่าน้ำมันขึ้นเท่าไหร่แต่ตรงบริเวณตรงนี้ทุกคนดูดิว่าน้ำมันขึ้นมาก นะคะแล้วก็บริเวณของความเขาเรียกความเชี่ยวของน้ำอ่ะตรงนี้มันจะค่อนข้างแรง แต่มันก็ยังไม่เท่าตรงบริเวณตรงหน้าวัดเชิงกี้ว่าไปมาหลายที่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าวัดเชิง วัดสนามชัยวัดธรรมารามเจดีย์สุริโยไทยนะคะไปดูมาทุกที่แล้ว กี้ว่าตรงบริเวณวัดพนัญเชิงแรงสุดนะคะแล้วก็ตรงบริเวณหน้าวัดเชิงท่าหรือว่าตรงท้ายวังหลวงเนี่ยก็ถือว่าแรงสุดเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นลักษณะเหมือนแบบน้ำมันไหลแบบบ่ามามากหรือมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะที่อาจจะไปในช่วงเวลาที่น้ำมันค่อนข้างไหลแรงประมาณนี้เนี่ยทุกคนดูอันนี้คือป่าสักทางด้านทิศตะวันออก คือเอาจริงๆนะคะคือน้ำขึ้นอ่ะมันก็วิวสวยแต่ว่าเท่าที่กี้ถามคุณป้าที่บ้านอยู่ใกล้ท่าน้ำเนี่ยแกก็บอกว่าขึ้นมากก็ไม่ดีนะลูกเพราะว่าน้ำมันมาเนี่ยบางทีน้ำมันก็อาจจะนำพาสิ่งสกปรกมาด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคุณป้าบอกว่าไม่ท่วมก็ดีเหมือนกันเอาใจช่วยแล้วกันค่ะทุกคนเอาใจช่วยชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทุกคนคือตอนนี้น้ำขึ้นอ่ะมันก็ได้วิวสวยแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับพงศาวดารที่เราอยากรู้ด้วยใช่ไหมคะมันเป็นสิ่งที่กี้รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะแต่ในมุมนึงเราก็ไม่อยากให้ท่วมบ้านชาวบ้านหรอกนะคะมันก็ไม่ดีไงเขาลำบากนะคะโอเคทุกคนวันนี้กี้จะไม่พาทุกคนลงไปข้างล่างแล้วนะเพราะว่าวันนั้นเรามาเราก็ลงกันไปแล้วนะคะเนี่ยลงไปตรงนี้เนี่ยลงไปตรงนี้นะคะไม่ต้องลงละไปย้อนดูคลิปที่กี้พามาที่นี่นะคะสักประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมานะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมา1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามาดูน้ำขึ้นรอบเกาะกรุงศรีกันตลอดเวลาทุกจุดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับที่บริเวณ สะพานเสด็จหน้าวัดสุวรรณดารารามนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมสร้างใหม่ชื่ออะไรไม่รู้ตรงนู้นเป็นโรงแรมกรุงศรีใช่ไหมข้ามไปก็คือวัดพิชัยแล้วก็ไปตรงนู้นนะคะทุกคนมันอ้อมไปก็จะไปวัดพนัญเชิงได้ ครบทุกจุดนะคะทุกคนนะเหลือวัดชัยที่เดียว ก็ต้องรอดูนะคะว่าวันที่1เนี่ยถ้าโบราณสถานเปิดเดี๋ยวกี้จะพาเข้าไปที่หน้าวัดชัยแต่เข้าไปตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีผลหรอกเพราะว่าเขาเอาบังเกอร์เอาอะไรมาปิดตรงหน้าวัดชัยหมดเลยนะคะเราก็จะไม่เห็นแม่น้ำแบบชัดๆเพราะว่าเขาเป็นห่วงโบราณสถานจะท่วมน้ำนะคะโอเคค่ะไปละคราวนี้กี้ไปจริงๆแล้วนะ <laughs> โอ้ยจะไปหลายรอบแล้วพาไปตรงนู้นตรงนี้ทั่วไปหมดเลยวันนี้วันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนแล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวในจุดต่างๆของพระนครศรีอยุธยาแล้วกันนะคะลาไปก่อนค่ะทุกคนนะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขยับไปไกลกันบ้างอย่างที่กี้บอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปไกลกันบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะกลับแล้วนะคะดูแลตัวเองกันดีด้วยทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ